ธรรมบทภาคที่8แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์เรื่องพระเทระชอวาสันตกายนักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า78เริ่มตั้งแต่สันตกายยัดเถรวัตถุเป็นต้นไปสันตกายยัดเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเทระชอวาสันตกายมยานข้าพเจ้าวจเตจกาวสถานว่าพระศาสดาวิรันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวันอารพะทรงปาราบสันตกายยัดเทรัง ซึ่งพระเถระชุวาสันตกายกเทศสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าสันตกายโยอิติด,ดังนี้เป็นต้นกิระได้ยินว่าหาทาปาทะกุกุจังนามะชื่ออันว่าความขนองแห่งมือและเทา้าตาสาเทระสะแห่งพระเถระนั้นณอโหสิไม่ได้มีแล้วโสเทโรอันว่าพระเถระนั้น กายะวิชัมภะนราหิโตเป็นผู้เว้นแล้วจากความบิดซึ่งกายสันตาอัตภาโวเป็นผู้มีอัตภาพสงบแล้วอโหสิได้เป็นแล้วกิระได้ยินว่าโสเทโรอันว่าพระเถระนั้นอาคโตมาแล้วสีหโยนิยาจะก,กำเนิดแห่งราชสี กิระได้ยินว่าสีหาอันว่าราชสีทั้งหลายข้า,า,าอเอตวาเที่ยวแล้วโครจรังซึ่งการหากินเอกเทศสังในวันหนึ่งปวิสิตาวาเข้าไปแล้วรัชตาสุวรรณะมณีประวารละข้หานางแห่งถ้ำอันเป็นวิการแห่งเงินและถ้ำอันเป็นวิการแห่งทองและถ้ำอันเป็นวิการแห่งแก้มณี และถ้ำอันเป็นาการแห่งแก้วประพานทั้งหลายหนาะอันยตารังขั้วหังสู่ถ้ำถ้ำใดถ้ำหนึ่งนิปชิตวานอนแล้วมโนศิลาหาริตาละจุนเนสุที่จุนแห่งมโนศิลาและหารดานทั้งหลายสัตาหังตลอดวันเจ็ดอุทายะลุกขึ้นแล้วจิวเสในวันสตาเมที่เจ็ด โอโลเกตวาตรวจดูแล้วอาตโนโนิปนัฏฐานังซึ่งที่แห่งตอนนอนแล้วสเจท้าว่าสีหาอันว่าราชสีทั้งหลายปัสสันติเห็นอยู่มโนศิลาหริตาละจุนานังวิปกินนตังซึ่งความที่แห่งจุนแห่งมโนศิลาและหาระดานทั้งหลาย เป็นของเรียรายแล้วนางคุทัสาวากันานางวาปาทานังวาจริตตาเพราะความที่แห่งหางหรือหรือว่าแห่งหูทั้งหลายหรือว่าแห่งเท้าทั้งหลายเป็นอวัยวะอันตนให้ไหวแล้วใสจินเตตวาคิดแล้วว่าอีทางสยนางอันว่าอันนอนนี้ปฏิรูปัง เป็นกิริยาสมควรชาติยาวาแก่ชาติหรือโคตตสวาหรือว่าแก่โคตเตของเจ้าโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้อิติดังนี้นิราหาราเป็นสัตว์มีอาหารออกแล้วหุตวาเป็นนิปัชันติย่อมนอนสตาหังตลอดวันเจ็ดปุนะอีกปะนะแต่ว่า จุนนานังวิปกินาพาเวครั้นเมื่อความที่แห่งจุนทั้งหลายเป็นของเรียรายแล้วอัสติไม่มีอยู่สีหาอันว่าราชสีทั้งหลายจินเดตวาคิดแล้วว่าอิทางสยนังอันว่าอันนอนนี้อนุชวิกังเป็นกิริยาอันสมควรชาติโคตตานังแก่ชาติและโคตทั้งหลายเตของเจ้า โหติย่อมเป็นอิติดังนี้นิคมิตวาออกแล้วอาศยาจากที่เป็นที่อาศัยวิชัมพิตวาบิดแล้วกายยังซึ่งกายอนุวิโลกเกตวาแลดูตามลำดับแล้วทิสาซึ่งทิทั้งหลายนาทิตวาบรรลือแล้วสีหาหนาทางบรรลือแห่งสีหาจิขะตุงสามครั้ง ปกมันตีย่อมหลีกไปโคจรายะเพื่ออันหากินพิขูอันว่าภิกษุอย่างนี้อคโตมาแล้วสิหาโยนิยาจะกำเนิดแห่งราชสีเอวารูปลายะมีอย่างนี้เป็นรูปตัวนี้พิมพ์ผิดน,นะครับหมอมาเกินขึ้นมาพิขูอันว่าภิกษุทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วกายยะสมาจารัง ซึ่งความมาเพื่อโดยเอื้อเฟือด้วยดีโดยกายแต่สาะพิคโนแห่งพิสูนั้นอาโรเจสูงกราบทูลแล้วสัตวูแก่พระศาสดาว่าพันเตฆ่าแต่พระองค์ผู้เจริญพิขูอันว่าภิกษุสันตากายะเทระสริโสผู้เช่นกับด้วยพระสันตากายเทระนาโนเทธาปุโภโหติ เป็นผู้อันข้าพงทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้วย่อมเป็นฮีเพราะว่าหาธาจรนางวาอันว่าอันยังมือให้ไหวหรือปาธาจรนางวาหรือว่าอันว่าอันยังเท้าให้ไหวกายะวิชัมพิตาวาหรือว่าอันว่าความบิดซึ่งกายอิมสัสสาเทราสาแห่งพระเถระนี้ นาทีย่อมไม่มีเทระาสานิสินธานในที่แห่งพระเถระนั่งแล้วอิติดังนี้สถาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสรับแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้นวัตวาตรัสแล้วว่าพิกเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายพิคุณานามะชื่ออันภิกษุอุปสันเตนะเอวะ เป็นผู้สงบมั่นแล้วนั่นเทียวทวารีหีโดยทวารทั้งหลายกายาทีหีมีกายเป็นต้นสันตากายเทเรนนะวิยาเรากะว่าสันตากายเทระพวิตรพังพึงเป็นอิติดังนี้อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าพิกขูอันว่าภิกษุสันตากายโย ผู้มีกายสงบแล้วสันตวาโจผู้มีวาจาสงบแล้วสันตะมะโนผู้มีใจสงบแล้วสุสมาหิตโตผู้ตั้งมั่นแล้วด้วยดีวันตาโลกามิโสผู้มีโลกามิตรอันคลายแล้วมายาอันเราวุจติย่อมเรียกว่าอุปสันโตเป็นผู้สงบมั่นแล้วอิติดังนี้อิติดังนี้ อโธอันว่าอัดว่าภิกูอันว่าภิกษูสตกายโยชื่วว่าผู้มีกายสงบแล้วอภาเวนะเพราะความไม่มีกายยะทุจริตานังแห่งกายทุจริตทั้งหลายปานา,าท,ทิปทีนางมีปานาติบาตเป็นต้นสันตวาโจชื่อว่าผู้มีวาจาสงบแล้วอภาเวนะ เพราะความไม่มีวจีทุจริตานังแห่งวจีทุจริตทั้งหลายมุสสาวาทาทีนางมีมุสาวาตเป็นต้นสันตะมะโนชื่อว่าผู้มีใจสงบแล้วอภาเวนะเพราะความไม่มีมโนทุจริตานังแห่งมโนทุจริตทั้งหลายอภิชาทีนางมีอภิชาเป็นต้นสุสมาหิตโตชื่อว่าผู้ตั้งมั่นแล้วด้วยดี กายาทีนังตินังปีทวารานังสุทุสมาหิตตาเพราะความที่แห่งทวารทั้งหลายแม้สามมีกายเป็นต้นเป็นทวารตั้งมั่นแล้วด้วยดีวันตโลกามิโสชื่อว่าผู้มีโลกามิตรอันคลายแล้วจะตูหีมัคเคหีโลกามิสาวตตายะ เพราะความที่แห่งโลกามิตรเป็นธรรมาชาติอันตนคายแล้วด้วยมักทั้งหลายสีพระเขาว่าอันพระผู้เหีภาคเจ้าวจตีย่อมตัดเรียกอุปสันโตให้ชื่วว่าผู้สงบมั่นแล้วอภันตเรราคาทีนางกกเรสานางอุปสันตาตายะเพราะความที่แห่งเกเรทั้งหลายมีราคาเป็นต้นในภายใน เป็นสภาพสงบมั่นแล้วอิติดังนี้คําว่าภิกษุคํานี้นะครับตัดทิ้งนะครับก็คือ,อเราจะมีภิกษุอยู่คำหนึ่งนะครับเราจะใช้ไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะครับหรือไม่เราจะามาใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ขึ้นมาเกินคำหนึ่งนะครับคําว่าภิกษุซึ่งเป็นประธานตาถาปรเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปราัสัศแห่งบทว่าชนตากายโยอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสานเนในการไปรที่สลงแห่งเทศนาเทรวนว่าพระเถระปฏิทิตั้งอยู่เฉพาะแล้วอารหาัตเตในพระอารหัตเทศนาอันว่าพระเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้วชนานางแกช่ชนทั้งหลายสัมบตานางปีแม้พูดถึงพร้อมแล้วอิติดังนี้แลสันตากายเาัเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรรชวสันตากายนิติตังจบแล้ว